ที่นี่คือที่ไหนกัน ฮะ นั่นคนนี่นะ
เธอไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่
ฉันไม่รู้ว่าฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง คุณพอจะรู้ทางออกไปจากที่นี่ไหมคะ ฉันอยากกลับบ้านนะคะ
ตามฉันมาสิ
<laughs> เชิญเข้ามา เชิญเข้ามา มานั่งฟังเรื่องเล่าสยองขวัญกันดีกว่า เธอที่อยู่ตรงนั้นน่ะ กำลังมองหาสิ่งไหนกันอยู่เหรอ ฉันมีบทเพลงที่เป็นเรื่องเล่าสยองขวัญมากมาย แต่ฉันเตรียมเรื่องนี้ไว้เธอโดยเฉพาะเลย ถ้าเธอสนใจก็เชิญเข้ามาฟังข้างในได้ ไม่ว่ากัน
ขอต้อนรับสู่โลกที่เธอไม่เคยพบเจอ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเรื่องเล่าการในตำนานแต่พร้อมฟังเรื่องราวนี้เชิญเข้าข้างในเคยได้ยินเสียงตอนที่เธอนั้นนอนหลับจนลุกตื่นขึ้นดู เคยมีบ้างไหมช่วยบอกได้ไหมว่ามันคือสิ่งใด อะไรที่มันอยู่ใต้เตียง อยู่ใต้เตียง อยู่ใต้เตียงนั้น
ขอต้อนรับสู่โลกของฉัน ที่มีแต่เรื่องขนลุกและสยองขวัญเรื่องราวเรื่องนี้มันเพิ่งเริ่มเท่านั้น อย่าเพิ่งลองให้กลับบ้านออกไป ถึงไหนแล้วที่เรามา อะไรหนักหนาที่ฝังตัวอยู่ข้างใน จะคอยกินและกัดเกลื่อนจิตใจ ให้เธอฝันร้ายทั้งคืน
เป็นไง ฟังเรื่องเล่าของฉันแล้ว รู้สึกคุ้นอะไรบ้างไหม ไม่หรอก เธอลองขยับเข้ามาอีกนิด ฉันมีอีกเรื่องเล่าหนึ่ง เธอลองฟังนะ เด็กคนหนึ่งที่ไม่รู้ตัว อยู่ท่ามกลางผู้คนที่ตาย
เธอกำลังนั่งฟังเรื่องของคนตาย เธอยังคงไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวว่าตาย
ขอต้อนรับสู่โลกของฉัน ที่มีแต่เรื่องขนลุกและสยองขวัญแต่เธอไม่ฟังฉันก็ไม่ว่ากัน มันไม่มีทางให้ย้อนกลับไปแล้วไงฉันแค่ที่ไหน มีคนตายอยู่เต็มเรื่อยไป ไม่ใช่แค่เธอที่ไม่เข้าใจ
ก็เป็นแบบนี้ทุกคนเลยนะ ฮ่า
ยอมรับความจริงสักเถอะ
ยอมรับความจริงสักที
ว่าตัวตนเราไม่มีไม่มี ไม่มีชีวิต
ไม่มีชีวิตไม่มีชีวิตที่เหลือให้โลกนี้
ฝากเจ้าดูแลด้วย
ถึงจะมีปัญหาแต่ท่านก็ยังเป็นห่วงสินะ โรงเรียนนี้ ข้าจะทำให้ดีที่สุด